ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะพามาดูรถรุ่นหนึ่งนะครับเป็นแคปตัว S นะครับปัจจุบันนะมีให้เลือกนะครับ3สีขาวบรอนซ์เงินเทานะครับ ถ้าสีขาวราคาอยู่ 635,000 นะครับถ้าสีเทาหรือสีดำก็โทษทีถ้าสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินก็บวกเพิ่มไป 7,000 นะครับแล้วก็คันวันนี้ที่อยากพามาดูนะครับเนื่องจากว่า มีหลายๆคอมเมนต์ที่หลายคนถามว่าเซลต้นถ้ารถไม่โหลดเนี่ยรูปทรงมันเป็นยังไงมันสวยไหมนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าออกไปเนี่ยไม่อยากเอารถไปดัดแปลงอยากให้ช่วงล่างมันนุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับการขับขี่เหมือนรถเดิมๆโรงงานนะครับก็พอดีวันนี้มีลูกค้าจะรับ1ท่านนะครับแล้วก็เปลี่ยนแม็กแต่งเรียกแล้วร้อยแล้วเดี๋ยวเซลต้นเนี่ยจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าพอไม่โหลดแล้วเป็นยังไงหรือว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะโหลดไหมนะฮะแต่คันวันนี้ก็ใส่เป็นแม็ก TE37 ยอดฮิตครับเป็นแม็กของตัวยกสูงนะ ซึ่งเอามาใส่รถตัวเตี้ยก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่าพอใส่รถตัวเตี้ยแล้วอ่ะมันยืดมากน้อยแค่ไหนนะครับมันดูเป็นยังไงนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังมีแนวทางหรือมองในเรื่องของการแต่งแบบนี้อยู่จะได้ตัดสินใจกันได้ถูกไม่ผิดพลาดจะได้ไม่เสียตังค์หลายรอบนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับเดี๋ยววันนี้มาดูคันนี้ครับคุณผู้ชมก็คือจริงๆต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นแคปเกรดตัว S นะราคา 635,000 บาทนะดูด้านหน้าครับ เทรนด์ใหม่นะ 2023 ต้องตัดดำครับนี่ กระจังหน้าด้านบนสีดำด้านล่างสีเทาไฟหน้า multi-reflector นี่จะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมคือเห็นไฟหน้าอย่างเงี้ยอย่าไปมองนะฮะว่าไฟหน้าเขาแค่ส่องสว่างได้อย่างเดียวนะเขามีระบบ Follow Me Home ด้วยนะเวลาที่เรา ไปจอดเวลากลางคืนแล้วต้องการที่แบบให้ไฟติดสักประมาณ20วิแล้วดับเองโดยที่ไม่ต้องไปปิดรุ่นนี้ทำได้ นะครับรุ่นนี้ทำให้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างครับแล้วก็ไฟตัดหมอกมีช่องรองรับสำหรับการติดตั้งเพิ่มเติมหรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ให้มา <laughs> นะครับผมนี่ต้องบอกว่ารถเดิมๆของเขาเป็นล้อกระทะนะครับสำหรับคันนี้ซึ่ง ลูกค้านะครับก็อยากได้เป็นแม็กแต่งนะครับก็เลยให้ทางเซลล์นะครับเปลี่ยนเป็นแม็กแต่งให้ซึ่งเป็นแม็กขอบ18นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่อยากโหลดนะครับไม่อยากโหลดนะดูตัวอย่างคันนี้ได้เลยนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ตูดโด่งๆหน่อยเพราะว่าโดยปกติรถเดิมจากโรงงานตูดเขาจะโด่งกว่าด้านหน้าอยู่แล้ว นะฮะนี่มาดูที่ล้อกันสำหรับแม็กตัวนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าแม็กรุ่นนี้จะเห็นเยอะนะฮะในรุ่นที่เป็นตัวยกสูง นะครับรุ่นที่เป็นตัวยกสูงนะเพราะว่าเวลาที่เอามาใส่ตัวเตี้ยเนี่ย มันล้นออกมา นะครับ ซึ่งลูกค้าบางคนเนี่ยก็จะไม่ใส่ แต่บางคนชอบให้ล้อถ่างๆเขาก็จะใส่กันก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบนะครับของเจ้าของรถหรือผู้ขี่นะครับเพราะท่านจะเป็นคนใช้งานรถนะครับ เอาที่ท่านชอบ สีดำหยอดแดงครับ แล้วก็คันนี้ใช้ยางเป็นเบอร์ 255 50 ขอบ 18 ซึ่งถ้าไม่โหลดแบบนี้นะ เซลต้นบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยใส่มาแล้วถึง 255/55 นะครับ สามารถใส่ได้นะครับถึง 55 เลย แต่คันนี้ลูกค้าใส่แค่ 255/50 นะครับ ก็แก้มยางก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หนาในประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่อย่างที่บอกไปนะครับ แม็กตัวนี้จะยื่นเลยนะครับ พอเป็นแม็กของตัวที่นิยมใส่ตัวยก2เนี่ย เพราะว่าเวลาใส่ตัวยกสูงอ่ะมันจะยื่นออกมาแบบล้นจากขอบซุ้มนิดนึงนะครับ แต่พอเป็นตัวเตี้ยปุ๊บมันก็เลยจะยื่นเยอะเพราะว่าซุ้มมันแคบนะครับ ซุ้มมันแคบนะ ก็จากที่ดูจากสายตาผมว่าประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้วไม้บรรทัดนะ ไม่ใช่ 2 นิ้วผมนะ 2 นิ้วผมไม่พอนะ 2 นิ้วไม้บรรทัดนะครับ รถหน้ารถหลังเท่ากัน เพราะว่าแม็กรุ่นนี้นะฮะ สเปคล้อความยื่นอะไรพวกนี้เขาเท่ากันนะครับ แต่ถ้าไม่อยากยื่นสีดำเดี๋ยวนี้ผมเห็นไอตัว TE 37แบบนี้เขาทำ 8.5 มาแล้วนะครับ เป็นสีดำหยอดแดง แต่ก้านอาจจะไม่ได้ยกเท่านี้หรอกนะครับ แต่ว่าก็เป็น 8.5 ไม่ล้นนะครับ นี่ล้อหลังเดิมๆล้อหลังนี่ดูจากฝ่ามือนี่ประมาณ 2 ฝ่ามือนะครับ ระยะห่างระหว่างตัวล้อกับตัวซุ้มนะครับ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปเลยนะฮะว่าล้อหลังจะยื่นกว่าด้านหน้า เอ้ยโทษทีล้อหลังจะห่างจากซุ้มล้อมากกว่าด้านหน้า เพราะว่ารถปิกอัพนะครับ ปกติน่าจะต่ำกว่าหลังอยู่แล้วนะครับนะนี่ใส่กระบะ liner เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ไฟท้ายไฟเบรกนะครับ ก็รุ่นนี้จะได้เป็นแบบธรรมดานะครับ ถ้ารุ่นที่เป็นไฟท้าย LED จะต้องเป็น LDA นะ แต่รุ่นนี้ก็เอาเหอะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอานะครับ ก็เน้นราคาผ่อนสบายๆไปนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูภายในนี่สำหรับภายในนะคุณผู้ชมหน้าจอครับมีมาให้แล้วนะฮะในรถแคปหรือ 4 ประตูนะครับแคปหรือ 4 ประตูนะทุกรุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปตอนนี้ใส่จอมาให้หมดแล้วนะครับ แต่ขนาดแตกต่างกันนะครับสำหรับตัว S ตัวนี้ก็จะเป็นจอแสดงผล 7 นิ้วนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ถ้าท่านใดอยากได้เกียร์ออโต้รุ่นนี้สามารถเลือกเกียร์ออโต้ได้นะครับนะมีเกียร์ออโต้ให้เลือกก็ราคาต่างกันอยู่ประมาณ 40,000 นะครับ เลือกเป็นเกียร์ออโต้ได้ แอร์เป็นแบบปุ่มหมุน ปรับความเย็นปรับอุณหภูมินะครับ ระบบข้างในเนี่ยตัวล็อกประตูจะเป็น central lock นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตัวกุญแจเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบไขเปิดประตูแล้วก็ไขสตาร์ทนะครับ ซึ่งจะยังไม่ได้มีรีโมทนะครับ อาจจะต้องติดตั้งเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งถ้าสำหรับท่านใดที่ชอบเป็นรีโมทนะครับ ชอบเป็นรีโมทนะ นี่นะครับ มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้ นะครับ แคปเปิดได้นะ 90 องศาเลยครับคุณผู้ชม แคปเปิดได้ 90 องศาแบบนี้ ขึ้นลงด้านหลังสะดวก นะครับ สะดวกสบาย นี่ นะครับ ก็ คันนี้ก็เดี๋ยวเช้านี้เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้ประมาณนี้นะไม่โหลดก็จำหน้าตาจำทรงไว้ให้ดีๆเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับ จำส่วนทรงเอาไว้ดีๆนะครับ แต่อันนี้ ผม <coughs> บอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าอยากให้ด้านหลังเนี่ย ดูสวยขึ้นกว่านี้นะครับ ไม่ต้องโหลดหน้าก็ได้ คุณผู้ชมโหลดหลังลงประมาณ 2 นิ้ว นะฮะ โหลดหลังลงประมาณ 2 นิ้ว ด้านหลังเนี่ยจะลงมา เท่ากับด้านหน้านะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็จะได้ความสวยขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับ ไม่ต้องโหลดหน้านะครับ ไม่ต้องโหลดหน้า เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาลูกมงลูกหมากมันจะได้ตำแหน่งเดิมอยู่แล้ว แต่ส่วนด้านหลังมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เพราะว่าพวกลูกหมากอะไรต่างๆ จะอยู่ที่ด้านหน้าเป็นหลัก ฉะนั้นถ้าอยากสวยเข้าไปอีกนิดนึงก็แนะนำให้โหลดหลัง แล้วก็ไม่ต้องโหลดหน้านะครับ ก็จะได้ความสวยแล้วก็ใช้งานในรูปแบบเดิมๆ น้ำหนักพวงมาลัยก็เหมือนเดิมไม่ได้มีผลอะไรนะครับอ่ะโอเคครับผมยังไงก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้เซต้นรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับคุณผู้ชมผมประจำอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ